วันหนึ่งอยู่ดีเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่าหมด passion กับอันนั้นไปแล้ว เราต้องมาเริ่ม passion นั้นที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันมาตั้งแต่เด็ก วันรุ่งขึ้นปุ๊บคีย์ในระบบเลยว่าลาออก เราอยากทำอะไรจริงๆจังๆแล้ว ถ้าเราไม่ลงมือกับมันเต็มที่จริงๆ มันอาจจะไม่ออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาต้องการเรามากกว่า
วันนี้นะครับ ธีมร้านที่เราจะมาเนี่ยดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้วว่า
อาหารอินเดีย
นั่นแน่วัดแขกไม่ใช่บรรยากาศข้างหลังเนี่ยต้องบอกเลยนะถ้าใครเป็นเด็กจุฬานะหรืออยู่โซนสามย่านเนี่ยน่าจะต้องเคยมาแถวนี้บ้างตรงนี้คือโครงการชื่อ U Center ซึ่งมองไปด้านหลังเนี่ยบรรยากาศรอบๆเนี่ยเหมือนโครงการที่แบบร้านต่างๆถูกปิดไปเยอะแยะมากมายนะจากวิกฤตต่างๆมีร้านอยู่หนึ่งร้านที่เขากล้าท้าทายวิกฤตครั้งนี้มาเลือกเปิดร้านอยู่ตรงนี้เลย อีกเรื่องหนึ่งคือใครที่เป็นสายเนื้อห้ามพลาดเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับร้านเนื้อใช้คำว่าเนื้อย่างได้ไหมหรือสเต็กดีไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันทั้งเป็นทั้งสเต็กและเนื้อย่างและข้าวหน้าเนื้อเขาบอกว่าคอนเซปต์เนี่ย เหมือนกับร้านที่ทำอาหารด้วยเทคนิคสมัยรห้าร้านในวันนี้ชื่อร้านว่าท่านขุน
ผมเบนนะครับสารจิตินะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นเชฟแล้วก็เป็นเจ้าของร้านท่านขุนครับทำอาหารเองด้วยครับ ก็คือ recipe ในร้านทั้งหมดเนี่ยเป็นผมคิดเองทั้งหมดเลย
ทำไมถึงเลือกมาตั้งที่โครงการนี้ที่เหมือนเป็นจุดปราบเซียนเนอะ
ต้องบอกว่าเหมือนโชคชะตาแล้วก็เรื่องบังเอิญนะครับ จริงๆ ตอนแรกคอนเซปต์ร้านก็อาจจะไม่ใช่รูปแบบสเต็กด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำร้านอาหารจริงๆเนี่ยแล้วก็ให้คนรุ่นใหม่ได้ลองทานอาหารที่แบบผ่านกรรมวิธีการ cook แบบ real ๆเลยนะครับ เราก็เลยลองมาดูสถานที่แถวนี้ มาเจอกับร้านนี้ที่แบบปิดร้างอยู่ แล้วก็มีป้ายบางอย่างที่แบบเหมือนถูกทำไว้รอเราแล้ว เฟรมไม้อันหนึ่งอะครับอยู่ทางทางด้านหลังร้านเก่าๆเลย แต่ว่าเขาทาสีเป็นสีดำไว้ เราก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นที่นี่แหละ แล้วเราก็เลยเปิดที่นี่เลย
อันนี้คุณเบนจะทำอะไรก่อนครับ
มันจะมีเมนูย่างแล้วก็เป็นเมนูสเต็กครับ
ร้านนี้เราใช้เตาอั้งโล่ทำอะไรครับพี่
เอ่อจะเป็นเมนูข้าวหน้าเนื้อครับ ถ้าเป็นข้าวหน้าเนื้อเนี่ยเรายังเป็นย่างแบบเตาถ่านจริงๆเลย แล้วก็โรยด้วยเครื่องเทศครับ กลิ่น texture ก็จะต่างจากสเต็ก ต่อให้เราใช้เนื้อชนิดเดียวกัน แต่วิธีการ cooking เราต่างกัน
ข้าวหน้าเนื้อแต่ใช้กระทะกับสเต็กอะครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วสเต็กเนี่ยผมอยากให้มันออกมาเป็น feel แบบมีกลิ่นหอมๆของ herb ด้วย อยากให้ตัวสเต็กอะครับเขามี crust ที่แบบค่อนข้างกรอบ คือมันก็เป็นเทคนิคการ cooking แบบเหมือนของทางฝั่งยุโรปอเมริกันไปนะครับ
เราดูเป็นคนสมัยใหม่มากแต่การใช้เตาอั้งโล่นี่หัดอยู่นานไหมพี่
<laughs> ก็นิดนึงครับ จริงๆแล้วความพิเศษของที่นี่ก็คือเราทำอาหารแบบอย่างที่ผมบอกครอบครัวเป็นคนจีนก็เลยเน้นใช้ไฟแรงเป็นหลัก ขออะไรก็ได้ให้ไฟแรงๆ อย่างที่นี่เราก็เลยจำเป็นจะต้องใช้ถ่านแบบพิเศษนะครับ เป็นถ่านอัดแน่นแบบพิเศษนะครับ จริงๆต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจอยู่ธนาคารธนาคารหนึ่งเป็น Wealth Manager เป็นที่ปรึกษาการลงทุนดูแลแบบลูกค้ากลุ่มต่างชาติ แล้วก็มาทำสินเชื่อด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆในใจแล้วจริงๆเอ่อเป็นคนชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กเลย เรียกว่าอาจจะอยู่ใน ดี เอ็น เอ ได้เล็กๆ เพราะว่าจริงๆแล้วทางบ้านทางฝั่งแม่ครับเคยเปิดเป็นภัตตาคารร้านอาหารจีน ขายอาหารจีน รับจัดโต๊ะจีนอย่างเงี้ยครับจริงๆตอนเด็กก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากทำอาหารมากเห็นอะไรก็รู้สึกว่าอยากลองผสม แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียนตามแบบบ้านฉบับบ้านคนจีนนะครับเขาก็ไม่ได้อยากให้เรียนทำอาหารเท่าไหร่
เคยมีคนถามเราไหมครับพี่ว่าแบบงานการที่มีเนี่ยก็มั่นคงอยู่แล้วทำไมยังจะต้องแบบไปอยากทำอย่างอื่น
จริงๆเนี่ยตอนแรกลาออกนี่ยังไม่บอกไม่บอกใครเลย แอบแอบพูดกับแม่ว่าเออเดี๋ยวจะลาออกนะ วันหนึ่งอยู่ดีเราตื่นขึ้นมาเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ละเรารู้สึกว่าเราหมด passion กับอันนั้นไปแล้ว เราต้องมาเริ่ม passion นั้นที่เรารู้สึกว่าเราชอบมันมาตั้งแต่เด็กละวันรุ่งขึ้นปุ๊บคีย์ในระบบเลยว่า ลาออกถึงจะบอกแม่ว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวเนี่ยยื่นใบลาออกไปละแต่เขาก็คือโทรมาเลยทันทีว่าเอ้ยทำไมถึงตัดสินใจเร็วทำไมไม่ทำงานประจำไปด้วยดูร้านไปด้วย ซึ่งที่ทำงานจริงๆ หัวหน้าก็ก็ใจดีบอกว่าให้ให้ทำไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากทำอะไรจริงๆจังๆแล้ว ถ้าเราไม่ลงมือกับมันเต็มที่จริงๆ มันอาจจะไม่ออกมาเป็นรูปแบบนี้ก็ได้ เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขาต้องการเรามากกว่า
โหนี่เดี๋ยววันนี้เราทำไปแบบเสิร์ฟกันนั่งกันตรงบาร์เลยนะ
ได้ครับ
เหมือนอยู่ใน chef's table
จริงๆ ร้านนี้ก็เคยเกือบจะทำเป็น chef's table ครับ แต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตครับอาจจะมีเชฟเบนเป็น chef's table อยู่คนเดียว
เราออกมาจากครัวกันแล้วเพราะครัวเขาเล็กมาก ยืนเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเรามานั่งรอชิมกันตรงบาร์นี้เลยดีกว่า เหลือแต่กระดูกไปแล้ว ทีโบน โหดูดิ จุยซี่มากเลยอะความฉ่ำของเนื้อ ใครที่มาร้านนี้นะ ผมแนะนำเลย ตรงบาร์เนี่ย มันจะมีที่นั่งอยู่ประมาณ สี่ ที่ แนะนำให้นั่งตรงนี้เลย เพราะเราจะเห็นภาพนะ ของน้องๆกุ๊กที่คนทำอาหารที่เขาทำเนื้อย่างเนื้อผัดหอมๆตรงนี้ได้ feel เหมือนอยู่ใน kitchen table เนาะที่แบบเชฟกำลังทำให้กินแล้วก็เราก็ดู process ไปดูเนื้อที่เขาทำออกมาไป นี่แค่พูดก็ น้ำลายไหลแล้วอะ เราบอกเราเป็นครอบครัวคนจีน ขายอาหารจีนมาเนาะเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับเนื้อกันเท่าไหร่
จริงๆจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นคนไม่ทานเนื้อเหมือนกัน แต่ว่ามีโอกาสได้ไปอยู่อเมริกามาสัก เจ็ด เดือนผมว่าช่วงนั้นก็เลยกินกินเข้าไปเยอะพอสมควร ประกอบกับพอได้กลับมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วเนี่ยในช่วงนั้นจริงๆก็เป็นช่วงที่ตลาดเนื้อในประเทศไทยเนี่ยกำลังเริ่มขยายเลย สอง ปีที่แล้ว เรียกว่าเนื้อไทยเริ่มแบบปรับปรุงสายพันธุ์แล้วกันเป็นลูกครึ่งต่างๆเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลย แล้วเราก็มาเจอเพื่อนที่เป็น partner สาขานี้นะครับเขาก็แบบชอบกินเนื้อ คือเป็นคนกินเนื้อ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นไปเราไปลองตะเวนกินกัน ก็เลยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเริ่มหันมาบริโภคเนื้อมากขึ้น เขาเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนื้อวัวเนี่ยมันก็ไม่ได้เหม็นขนาดนั้น ปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรไทยสหกรณ์ต่างๆเนี่ยผลิตเนื้อไทยได้ดีเกือบๆน้องๆแบบออสเตรเลียละ
คุณเบนอธิบายหน่อยว่าเนื้อที่เราเห็นตรงหน้าเนี่ยมันมีอะไรยังไงอยู่บ้างครับเนี่ย
วันนี้เนี่ยที่ทำออกมาตอนนี้นะครับมีตัว T-bone นะครับจริงๆ T-bone เราเป็นแบบไซส์คัดพิเศษเลยครึ่งกิโลนะครับก็จะแบบ
อ่า
bone ก็ของเราก็จะ bone เล็กๆเลสๆตอนนี้เนี่ยมีโปรอยู่ด้วยนะครับลดเหลือใช่ปกติเราขายอยู่ที่
บอกราคาได้ไหม มีโปรอีกด้วย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเหลือ
เฮ้ย
แปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่มาแล้วก็เช็คอินเพื่อเป็นการแบบอยากให้ลูกค้าได้เริ่มออกมาใช้ชีวิต
โอ้ เออ
หลังจากโควิดเราก็เลยบอกว่าลดราคาไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผม ผมขอเบรกตรงนี้ก่อนเลย ใครกินเนื้อนะผมว่าคุณรู้ราคาดีว่าราคาเนี้ยมันหายากมากที่จะได้กินทีโบนเต็มๆชิ้นราคานี้นะ
<laughs> ครับ ครับ
และและเนื้อที่เราเลือกมาใช้เป็นเนื้ออะไรครับทำไปด้วยก็ได้ครับ
ใช่ครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวชาเล่ครับเป็นตัวไทยเฟรนช์นะครับเราก็อย่างที่บอกเราพยายามจะใช้เนื้อไทยทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ลูกครึ่งแล้วกันฝรั่งเศสลักษณะเขาก็คือแบบกลิ่นแรงนะครับรสเข้มนะครับเป็นหลัก
อ่า อ่า ครับ อ่า ต้องบอกทุกคนกันนะคำว่ากลิ่นแรงเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเป็นแบบกลิ่นที่ไม่ดีนะมันเป็นกลิ่นของเนื้อที่คนจะชื่นชอบ
อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าแบบทาน medium rare กันหรือเปล่าแต่ว่าผมเลยแอบทำแบบสุกให้นิดนึง
โอ้โห ซึ่งจริงๆปกติ request ได้
request ได้ครับสามารถเลือกได้ครับว่าลูกค้าแบบชอบความสุกระดับไหนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยสามารถ
อ่า
request ให้พนักงานเนี่ยไป torch มันเพิ่มได้บางคนแบบชอบทานมันแบบกรอบๆนิดนึง
อ่า กรอบนะ
ก็สามารถไป torch ได้ที่โต๊ะ
มันเริ่มต้นเป็นร้านท่านขุนเลยปะ
มันเริ่มต้นมาด้วยคอนเซปต์ที่เราอยากจะเปิดร้านใหญ่ๆเลยเป็นปิ้งย่างเป็นยากินิคุที่แบบมีเนื้อไทยทั้งร้านเลยพรีเมียมพรีเมียมหน่อยกระทะดีๆส่วนผสมดีๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า ซึ่งภาพไม่เหมือนตรงนี้เลยนะ
ภาพไม่เหมือนเลยอย่างที่บอกว่าพอมาเจอร้านนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคอนเซปต์แรกก็ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านขุนด้วยคอนเซปต์แรกจะเหมือนแบบ
เออ
meeting room คือ meat ที่แปลว่าเนื้อแล้วก็ room ที่เป็นห้องอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วคือเป็นคนไม่ได้ถนัดทำอาหารไทยเลยแต่ว่าชอบกินอาหารไทยแล้วกันชอบอาหารรสจัดก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ร้านเนื้อของเราเนี่ยเป็นแบบหนึ่งก็คือเหมือนครัวสมัยก่อนเลยก็คือไม่ใส่สารเสริมไม่มี chemical ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอาหารที่แบบเราเดินเข้ามาในร้านแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากกินอาหารร้านตัวเองด้วย ในเมื่อเราใช้เนื้อไทยแล้วเราก็เลยอยากทำร้านที่มีความแบบเป็นไทยด้วยเพราะเรารู้สึกว่าอาหารไทยแล้วจริงๆเนี่ยก็มีความหลากหลายมากเพราะว่าประเทศไทยจริงๆเป็นประเทศที่อาจจะขึ้นชื่อในเรื่องของอาหารมากเพราะเราได้รับอิทธิพลอาหารจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะมากเลยอาหารไทยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารที่เรียกว่าฟิวชั่นมาก่อนหน้าที่เราจะมาฟิวชั่นอีกรอบหนึ่งด้วยซ้ำ ไป
Mix culture นะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเช่นเมนูผัดๆที่ใช้กระทะอย่างเงี้ยมันคืออาหารจีนก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็นอาหารจีนเหมือนกันแต่ว่าพอมันมาอยู่ในเหมือนวัฒนธรรมมันกลืนกันไปหมดละเราก็เลยรู้สึกว่ามันกลายเป็นอาหารไทยมันก็เลยกลายมาเป็นคอนเซปต์ว่าเราอยากจะเปิดร้านเนื้อที่ใช้เนื้อไทยวัตถุดิบต่างๆส่วนผสมต่างๆเป็นของไทยทั้งหมดแล้วก็อาหารเนี่ยก็มีความแบบหลากหลายตามแบบฉบับของอาหารไทยที่ได้รับวัฒนธรรมจากชาติอื่นมา
แล้วตัวที่หั่นอยู่นี้คืออะไรครับพี่
ตัวนี้เป็น picanha ครับ ตัวนี้จะเป็นไดเอทออสเตรเลียนะครับ
อ่า
เราจะเสิร์ฟไดเอทออสเตรเลียตัวเดียวในร้านเลย จริงๆตัวนี้เนี่ยผมไดเอทไม่นานนะครับ ประมาณสัก สามสิบ วัน มันอาจจะมีความแบบยัง chewy ยังต้องเคี้ยวบ้างในส่วนของเอ็นบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าอยากให้ลองเพราะว่าตัวมันเขาเนี่ยจะแบบกลิ่นเนยเลย ทั้งๆที่จริงๆผมไม่ได้ใส่เนย
อันนี้เสิร์ฟเป็นข้าวหน้าเหรอครับ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นข้าวหน้าภูเขาไฟครับ จานนี้เนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้ก็คือเนื้อ สาม ชนิดนะครับอยู่ในจานเดียวกัน ก็คือจะได้ประมาณสัก สามร้อย กรัมบวกๆครับ ปกติพอชั่นหนึ่งเนี่ยเราจะเสิร์ฟเนื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมบวกอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ สามร้อย กรัมบวกๆเลยนะครับ
ผมว่าจานหนึ่งของที่นี่เนี่ยหรือว่าออเดอร์หนึ่งของที่นี่เนี่ยมันเหมือนเป็น
เรียงหน่อย
share plate เนาะคือกินร่วมกันมากกว่าที่จะแบบหนึ่งคนหนึ่งจานเนาะอย่างข้าวหน้าเนื้อภูเขาไฟเนี่ยเท่าไหร่ครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อ ตัวนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทครับ
เดี๋ยวนะหกหกหกร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยห้าสิบ บาทครับ
เนื้อสามร้อยกรัม
เนื้อ สามร้อย กรัมครับ
มีทั้งเนื้อออสเตรเลียและเนื้อไทยผสมกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละ คิดเอาเองไม่ต้องบอกแล้ว เมนูไหนที่เป็นเมนูเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของพี่ครับ
โหจริงๆมันก็ไม่ใช่เชิงสเต็กนะครับ มันคือเขาเรียกว่าชีสสเต็ก เป็นเหมือนแบบแซนด์วิช
ชีสสเต็ก
แล้วก็มีชีส มีเนื้ออยู่ข้างใน
อ่าแผ่นๆบางๆป่ะ
คือวันนั้นเนี่ย เออใช่ครับ วันนั้นเนี่ยเราไปเดินแบบ carnival เขาเป็นเหมือนแบบสวนสนุกเล็กๆ
อ่า
เพราะว่าผมไปอยู่นิวเจอร์ซีย์แต่บังเอิญมีคนมาออกบูธพอดีเอาลองซะหน่อย
กลิ่นมันเป็นไงกลิ่นมันเป็นไง
โอ้โหหลังจากวันนั้นเลิกกินไม่ได้อีกเลย
<laughs> นี่ชิ้นชมพูชมพูนี่เลยโอ้ยไปแล้วทีโบนขอชิมเนื้อเปล่าๆก่อนเลยแล้วกัน อืมอร่อยเนื้อมันฉ่ำมากเลยครับพี่คือตัวเนื้อเนี่ย เรากินเข้าไปอ่ะโอ้โหมันฉ่ำมากนะแบบที่ยังไม่จิ้มอะไรอ่ะแล้วรสชาติกลิ่นดีมากถือว่าเป็นเนื้อที่แมสกินง่ายเลยนะไม่ซับซ้อน ปกตินะร้านขายเนื้อย่างหรือสเต็กเนี่ยเขาจะต้องมีสิ่งที่เป็น signature คือพวกน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นแจ่วข้นสูตรพิเศษของเราเลย
แจ่วข้น
คือจริงๆอย่างที่บอกเราเป็นร้านเนื้อไทยแล้วกันเราก็อยากจะเสิร์ฟอะไรที่เป็นความเป็นไทย
อ่า อา
เราก็เลยเลือก่เสิร์ฟเนื้อกับแจ่ว แต่ว่าแจ่วของเราเนี่ยไม่ใช่แจ่วแบบธรรมดา
ครับ
เราตั้งใจทำให้มันคล้ายๆน้ำพริกนิดนึง
อันนี้แจ่วแจ่วข้นใช่ไหมครับ
แจ่วข้นครับผม
คือแจ่วเขาไม่ได้ไม่ได้เผ็ดจนเกินไปอ่ะแต่รสชาติคือเข้มข้นมาก
อยากให้ลองเอาเนื้อจุ่มไข่ดูครับ ฝั่งนี้จะเป็นสันใน ฝั่งนี้จะเป็นสันนอกนะครับ
อ่าเราเปลี่ยนเราข้ามฝั่งกันบ้างลงไป dip ในไข่เลยนะ นี่ dip เข้าไปให้มัน อืมเฮ้ยตัวไข่มันทำให้รสชาติของเนื้อมันละมุนพอดีนวลมากๆนะ
ใช่ครับ แบบ นัวๆนิดนึงครับนัวๆนิดนึง
แล้วไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
ใช่ครับ
ไอ้ skill เรื่องเนื้อเนี่ยเราคิดว่าเราสะสมมันมานานแค่ไหนอะ
กลับมาจากอเมริกาก็สัก สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปกับหุ้นส่วนไปกินเนื้อไทยตามที่ต่างๆ ไปลอง test เนื้อ
ซึ่งณตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะเปิดร้านเนื้อของเราเองถูกไหมสิบสองสิบสามปี
ต่างๆ ใช่เออใช่ครับ แต่ว่าพอช่วงใช่ครับ
แค่ชอบ
พอช่วงที่เปิดเนี่ยเราก็ใช้เวลาตั้งประมาณสักเกือบปีได้เลย กว่าที่เราจะมาเปิดร้านเนี่ยเราตะเวนกินแบบโหทั้งแบบฟาร์ม ทั้งแบบร้านดังๆ เราก็ไปตะเวนกินหมด
พอณวันที่เราได้ลาออกมาจริงๆแล้วพี่โลกความเป็นจริงของผมใช้คำว่าเจ้าของร้านอาหารแล้วกันนะภาพมันเป็นยังไงครับ
วันแรกก็คือมือเนี่ยเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วนะครับหน้าก็เริ่มมันแต่ก่อนจะใส่สูททุกวันนะครับก็กลายเป็นเสื้อแบบเสื้อยืดบ้างอะเสื้อเชฟบ้างอะก็ก็จริงๆก็รู้สึกเหนื่อยครับแต่ว่าดีใจลึกๆแล้วกันที่แบบทำอาหารออกมาแล้วมีลูกค้าคอยให้การตอบรับที่ดี
feedback เหล่านั้นหรือความคำชื่นชมเหล่านั้นน่ะมันสำคัญกับเรายังไงครับพี่
ผมเชื่อว่าคนทำอาหารทุกคนนะครับต่อให้แบบเป็นเชฟดังๆเลยเวลาทำออกมาบางทีเชฟอาจจะบอกว่าต้องกินแบบนี้ต้องทำแบบนี้แต่จริงๆพอลูกค้าให้ feedback กลับมาแล้วมีทั้งชอบหรือไม่ชอบจริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่แบบดีต่อความรู้สึกเราแล้วกันรู้สึกว่าเขาให้ความสนใจเราให้การตอบรับเราว่าแบบอาหารของเราเนี่ยมันมันดีนะมันทำให้เขามีความสุขเหมือนบางทีเหมือนอาหารของเราเนี่ยได้ส่งถึงมือเขาละแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขา happy มาก ก็ตัวนี้เนี่ย
ผมควรทานยังไงครับพี่
ฉันเออจริงๆแล้วอยากให้เจาะไข่นะครับแล้วก็ให้มันไหลลงมาตามชื่อเมนูเลยก็คือภูเขาไฟลาวา
อ่า อ่า ต่อเลย อ่า อุ้ยนี่ไงเนี่ย
เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาเนื้อนะครับเลือกเนื้อได้เลยครับว่าชอบแบบไหนตัวบนสุดเนี่ยเป็นตัวบาเวตนะครับตัวนี้เนื้อเขาจะ
อ่า
lean ๆนิดนึงนะครับเด้งๆฉ่ำๆนะครับแล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยเป็นมิคายาไดเอทนะครับแล้วก็ล่างสุดเนี่ยเป็นเซอรอยนะครับก็เอาเนื้อไข่แล้วก็ไข่ข้นครับทานพร้อมกัน
อ่า อ่า เราไปทีละชิ้นดีกว่าเนาะ นี่เลยไปขอแจ่วหน่อยดีกว่าแจ่วที่นี่เขาเด็ดมากนะมันให้ความรู้สึกแบบเหมือนกินสเต็กแต่ก็มีความเป็นไทยอยู่ตรงหน้า
นะครับ ครับ ใช่ครับ อันนี้ตัว texture เนื้อด้านบนนะครับเขาจะมีความเด้งๆสู้ฟันนิดนึงนะครับ
อืมคือต้องบอกว่า เนื้อของร้านเขาอะ character ที่คล้ายๆกันเลยคือมันนุ่มนะ
ครับ
ได้เคี้ยวแล้วไม่เหนียวเลย นี่ดอกเกลือนี้ทำไมเราถึงเลือกใช้ดอกเกลือครับพี่
เอ่อจริงๆแล้วถ้าเราเสิร์ฟ
เห็นตั้งแต่ตอนย่างแล้วใช่ไหม
ใช่ครับคือคือจริงๆที่ร้านเราเนี่ยอย่างที่บอกเราพยายามจะใช้วัตถุดิบที่มาจากหลายๆภูมิภาคของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกินวัตถุดิบต่างๆในไทยจริงๆบางคนก็อาจจะบอกว่าเกลือนี่ต้องฮิมาลายันแต่จริงๆแล้วก็จะบอกว่าเกลือที่สมุทรสงครามเราเองที่เป็นดอกเกลือเนี่ยก็มีรสชาติดีไม่ต่างกันพอเรากินเข้าไปเรารู้สึกเลยว่ามันไม่ได้เค็มจนเค็มมากมันจะมีเค็มแล้วก็หวานไปปลายลิ้นอยู่
อืม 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 คือเมื่อกี้ซัดเกลือไปเยอะมากนะแล้วกลัวว่าจะเค็มละมุนมากแล้วพอมันถูกกินเข้ากับตัวไข่ข้นใช่ไหมอันนี้คือความนวลที่มันมาตบให้มันละมุน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ไปเจอกับ texture ที่เราเคี้ยวไปเรื่อยๆโอ้โหมันแบบเฮ้ยผมว่าจานนี้คือแบบจริงๆนะตามภาษาภาษาอังกฤษนะครับว่า underrate คือไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคือดีแต่คนแบบอาจจะแบบเอ้ยหกร้อยเก้าสิบเองเหรอไปสั่งตัวแพงกว่าแต่นี่เลยมากับเพื่อนสองคนนะ
ครับ <laughs> ครับ
ผมว่าอิ่ม นี่คือกะเพราที่ถูกต้องคั่วแห้ง
ครับ
กลิ่นหอมไม่มีถั่วฝักยาว
ใช่ครับ
กลิ่นหอมกลิ่นกะเพราชัดเนื้อคั่วมาแห้งๆรสชาติเขาจะกลางๆนะ
ครับ
ไม่ได้แบบเข้มข้นเผ็ดจัดเหงื่อแตกขนาดนั้นถูกไหมครับ
ครับ
มองเป้าหมายหรือคาดหวังกับท่านขุนคนนี้ยังไงครับ
สมัยก่อนเนี่ยตอนเปิดร้านแรกๆเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งทุกคนชอบเรียกว่าร้านลับๆอยู่ข้างๆห้างสามย่านมิตรทาวน์แต่วันนี้จริงๆแล้ว position เราเรารู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นร้านลับๆอีกต่อไปละเราอยากเป็นร้านอาหารที่ทุกคนสามารถแบบเดินไปเจอตามที่ต่างๆในห้างด้วยเอ่อ stand alone ข้างนอกด้วยแล้วก็เรียกได้ว่าอยากมีหลายสาขาเพื่อที่จะเสิร์ฟอาหารที่ดีๆให้ลูกค้าได้ทานให้ลูกค้าได้มีเวลาออกมาเจอเพื่อนมามีพื้นที่มานั่ง hang out อาจจะดื่มเล็กน้อยทานเนื้อไทยดีๆวัตถุดิบไทยดีๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นที่ที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักอาหารไทยในเวอร์ชันของท่านขุนละกัน
สำหรับคนที่ดูอยู่นะเมนูตรงนี้จริงๆต้องบอกเลยว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะของร้านเขาที่เขามีจริงๆมีเมนูมากมายกว่านี้ถูกไหมครับพี่มีทั้งอันนี้เนื้อนะเป็นหลักอยู่แล้ว
อีกนิดนึง ใช่ครับ ครับ
คนไม่ทานเนื้อมาได้ไหมร้านนี้
มาได้ครับจริงๆมีเมนูหมูด้วยเป็นหมูออร์แกนิกปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ฉีดสารเร่งครับ
อ่า ทุกวันนี้มีกี่สาขาแล้วครับพี่
ตอนนี้มีสองสาขาครับมีที่สามย่านตรงนี้
อ่า อ่า
โครงการ U Center นะครับซอยจุฬาสิบสองแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ครับ ถือเป็นอีกร้านหนึ่งที่ใครจะคิดนะมาอยู่ในตอกซอกหลืบที่ใครมองก็ว่าเจ๊งใครมาก็ว่ามาทำไมตรงนี้
ครับ <laughs> ใช่ครับ
แต่เขายังเริ่มต้นจากตรงนี้และทุกวันนี้เขาขยายสาขาต่อไปได้อีกมากมายยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เบนมากครับ
ได้ครับครับ
ที่ นำเรื่องราวน่าสนใจแล้วก็แรงบันดาลใจดีเนาะมาส่งต่อให้กับทุกคนพร้อมอาหารอร่อยๆตรงนี้ด้วยใครเป็นแฟนเนื้อห้ามพลาดแล้วก็ใครเป็นแฟน
ครับ ครับ
Sauce คุณต้องกด subscribe ได้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมเรามาถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณร้านด้วยครับ
คร
สวัสดีคัรับ
บ